จากที่ขาดความมั่นใจและติดส่ายศีรษะเวลาเดินต้องใช้เวลากว่า 1 เดือนปรับบุคลิกภาพใหม่ จน Miss Universe Thailand น้ำตาลชลิดารู้มุมสวย โพสต์บิดตัวลดข้อด้อยเพิ่มจุดเด่น หรือการเปิดปลายเท้าให้ยืนสง่าและรับน้ำหนักได้ดี ล้วนเป็นภาคปฏิบัติที่ติวเข้มกันแบบตัวต่อตัวกับกูรูด้านบุคลิกภาพ ครูโต้ง ชัชวิน ช่วงโค้งสุดท้ายนับถอยหลัง 3 เดือนก่อนขึ้นเวทีประชันกับนางงามทั่วโลกที่ฟิลิปปินส์ช่วงต้นปีหน้า วิเคราะห์แบบมองขาดว่าหลายปีมานี้นางงามรุ่นใหม่ต้องใช้ลุคนางแบบเข้าช่วย มั่นใจโฉบเฉี่ยวจนได้เปรียบ เหมือนที่เคยปรับบุคลิกให้นางงามรุ่นพี่มาก่อนครับ ทั้งเมย่านนทวันและชามไอวริน
นอกจากจะเรียนรู้เรื่องของท่าโพสแล้วก็การเดินแบบแล้วนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับนางงามยุคใหม่เดี๋ยวนี้ต้องเรียนรู้เรื่องของ acting แล้วก็รวมไปถึง movement ต่างๆด้วยครับ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองรวมถึงมี inner เวลาขึ้นประกวดบนเวทีเนี่ยจะได้ดูโดดเด่นและก็แตกต่างนั่นเองครับ
นางงามสมัยนี้ก็รู้สึกเหมือนกับเราต้องมี acting เราต้องมีการโพสต์การ ยั่วยวนด้วยแบบสายตาหรือแบบใช้ร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับ ต้องมีเรียนหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าแบบสมัยนี้ก็ไม่ได้ใช่แบบเดินเหมือนแต่ก่อนที่แบบเดินแล้วก็ยิ้มสวย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะโต้งก็บอกให้หนูลดน้ำหนักค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่มีสะโพกแล้วก็ขาค่อนข้างที่จะแบบใหญ่นิดนึง ก็เลยเหมือนกับเราก็ต้องปรับหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าหนูก็คิดว่ามันเป็นผลดีที่ตัวหนูแบบเอ้ยเราจะได้ผอมแล้วในชีวิตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างสมส่วนของเขา สมส่วนของเขาเขาไม่ได้ใหญ่จนแบบโหไม่ใช่เขาสมส่วนแล้วรูปร่างเขาทุกอย่างเขาดูดีออกมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเวลามันอยู่ในกล้อง หรือคนที่มองมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าใหญ่ในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตดูได้เลยว่า ในเวทีระดับโลก เขาเปลี่ยนความเป็นนางงามให้เป็นนางแบบมากขึ้น สังเกตไหมครับว่าณปัจจุบันนี้จะไม่มีสวยแบบสวยสวยนางงามคุณภัสราคุณปุ๋ยพรทิพย์อะไรมามันจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นอีกแล้วแต่เขาต้องมี character มีความเก๋ของเขาในรูปแบบของความเป็นนางแบบ
บทบาทการแสดงกินขาดแต่เมื่อต้องรับงานเดินแบบหรือโฆษณา อัมพัชราภาต้องพึ่งพาผู้ช่วยมือดีโต้ง ชัชวิน acting coach เฉพาะกิจที่ร่วมงานกันมากว่า 10 ปีครับ รวมถึงยังต้องสร้างบุคลิกให้ดาราหน้าใหม่จนหลายคนมีภาพจำชัดเจน และขึ้นแท่นดาราดัง ทั้งเนยโชติกา เวียร์ ศุกลวัฒน์ ณเดชน์คูกิมิยะ เจมมา และเคนภูมิภูมิทำให้ครูสอนบุคลิกฝีมือดีไม่ต่างจากนักปั้น มีเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจงานในวงการมาฝากตัวอยู่ไม่ขาด
จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเราต้องพัฒนาตัวเองตลอด ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราดีแล้ว โอเคแล้ว แต่ว่ามีคนเกิดใหม่ตลอดค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะได้อยู่ และทำงานได้ต่อไปค่ะ
การที่จะเป็นนักแสดงครับ ถ้ายิ่งทำอะไรได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงได้เดินแบบได้ เล่นกีฬาได้อะไรเงี้ยครับ movement เราได้ทุกอย่าง คิวบูก็จะสวยขึ้น การแสดงอารมณ์อะไรเงี้ยครับ ก็จะสวยขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มันควรที่จะเรียนรู้มันควรที่จะพร้อมทุกอย่างในการเข้าวงการ เพราะอย่าลืมว่าการแข่งขันสูง ช่องทางในการเข้ามาเนี่ยมันง่าย แต่คุณจะอยู่ได้หรือเปล่า เดินเข้ามาหาผู้จัดเนี่ยง่าย แต่พอเข้ามาแล้ว เขาให้คุณทำอะไรให้ดูคุณทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณไม่มีความพร้อมเลย คุณไม่มีพื้นฐานอะไรมาเลยเนี่ย มันหยิบมาจับใช้งานเนี่ยมันบางครั้งมันเราไม่ได้มีเวลารอขนาดนั้น
บุคลิกภาพที่ดีสวยหล่อมั่นใจอาจเป็นสูตรสำเร็จที่ครูโต้งช่วยปั้นได้ แต่สิ่งที่ยังฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่ดังไวไปไวเพราะไม่วางตัวให้เหมาะสม วินัยของนักแสดงจึงเป็นสิ่งที่ครูสอนบุคลิกภาพคนนี้ย้ำอยู่เสมอ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน